พี่ได้กำไรเป็นล้านคือล้านแรกของพี่และก็มีล้านต่อล้านต่อล้านต่อมาเรื่อยๆที่กำไรเป็นล้านทับเท่าทวีคูณ ตอนเด็กๆถ้าอยากได้เงินต้องรับจ้างแม่ก็จะพาไปเป็นลูกจ้างโรงเหล็กเราต้องไปจับตะกาวเพื่อโกยขี้เหล็กเข้าเข่งให้คนงานผู้ชายขนขี้เหล็กเข้ารถหกล้อเพื่อจะไปขายร้องไห้เพราะมือมันแตกก็บอกแม่ว่าเป็นอย่างเขาต้องลำบากขนาดนี้ปะพอเริ่มเรียนมัธยมพ่อก็เลยเปิดร้านเล็กๆรับซื้อพวกขวดพวกเหล็กจนณปัจจุบันพี่ก็มาแต่งงานกับเฒ่าแก่เราเห็นเขานั่งรถเบนซ์มามันต้องดีมารู้อีกทีก็เขาล้มละลายตัดสินใจขายทุกอย่างลูกสามคนเงินทองไม่พอใช้ก็เลยลงเล่นกับการพนันเล่นหวยเป็นหนี้เข้ามาทวงที่บ้านปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม่เสียชีวิตครบรอบปีหนึ่งแล้วญาติสามีพี่เขาชวนปฏิบัติธรรมก็เลยคิดจะไปเอาบุญอุทิศให้กับแม่ก็ไปพนาวัดครั้งแรกพอกลับลงมาก็ขอเช่าเนื้อที่ของบริษัทกงสีแฟนเริ่มรับซื้อเศษแก้วเริ่มมีเงินจนใช้หนี้หมดผลสุดท้ายพอพี่ทำรุ่งญาติสามีก็ไม่ให้พี่เช่า มาเปิดตั้งบริษัทลิมิมหลีวงเล็บสองห้าศูนย์มันได้กำไรมาแล้วก็กินก็ใช้พี่ก็ยังดื่มอยู่แล้วก็มีชีวิตทางโลกปกติแล้วพี่ดื่มพี่ล้มหัวแตกพี่ขึ้นไปคุยกับหลวงปู่หรือว่าหลวงปู่จะไม่ให้หนูดื่มเจ้าคะเช้ามาปากพี่บังคับน้ำลายไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็หยุดดื่มแบบหักดิบเลยทีนี้พี่ก็หลงว่าเออมีเงินพอผลสุดท้ายก็หมดตัวอีกรอบจากการที่เฮียมั่งพี่มั่งไปค้ำประกันมีปัญหาอีกจากคำพูดของสามีแล้วก็ญาติญาติเขาแอนตี้วัดทุกวิถีทางมันไม่มีความสบายใจที่บ้านเลยมันร้อนทำอะไรมันไม่ประสบความสำเร็จพี่โทรบอกคุณกั๊บไม่ไปวัดแล้วนะพี่หมดตัวแล้วไม่ได้เธอต้องมาวัดนะหลวงพ่อสอนว่าเวลามีปัญหาอะไรอย่าทิ้งวัดพี่กลับได้กำลังใจขึ้นมาจากกัลยาณมิตรเราไม่มีเงินแต่พี่ใช้แรงก็เป็นอาสาสมัครมาช่วยเขาหุงข้าวบางทีพี่ก็ไปหาคนบวชไปช่วยเขาแจกใบปลิวคืออยากได้บุญเวลาหลวงพ่อมีงานที่วัดเราก็เอาแรงเรามาช่วยพอพี่กลับไปจากตรงเนี้ยก็เริ่มอ่านหนังสือหลวงพ่อเริ่มมาศึกษาแล้วก็ดู case study จากสื่อของหลวงพ่อเหตุที่มันล้มก็ออกจากศีลไม่เชื่อคำที่หลวงพ่อบอกว่าศีลนั้นมันต้องเกาะให้แน่นๆต่อไปเนี้ยพี่จะมาทำเล่นๆไม่ได้แล้วพี่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้วทีนี้พี่เอาบุญแบบยิ่งยวดคือปฏิบัติธรรมมีจัดที่ไหนพี่ไปงานก็ทำก็ยิ่งทำงานเบิ้ลๆแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมก็ทิ้งงานเลยที่บ้านก็คือเราวางแผนงานไว้หมดแล้ว ลูกชายสร้างปัญหาให้พี่มาตลอดก็คือเที่ยวนู่นนั่นนี่พอจบมหาลัยปุ๊บก็คบบวชรู้นะจะให้บวชวัดพระธรรมกายไม่บวชหรอกบวชแบบมีจ้างวงดนตรีถ้าจะทำอย่างนั้นเสียเงินเป็นแสนๆแม่จ้างหนูบวชแสนหนึ่งโอ้ให้ขนาดนี้บวชงั้นน่ะตอนพี่พี่มาส่งเขาจ้างแสนหนึ่งไม่ใช่เหรอตอนนี้โอนมาเข้าบัญชีก่อนเลยสองหมื่นพี่โอนเลยเข้าไปบวชในโครงการจนสองอาทิตย์กว่าเขาอนุญาตให้โทรหาผู้ปกครองได้โยมแม่เงินที่เหลือไม่ต้องโอนแล้วนะไม่เอาแล้วแล้วก็สิ่งที่ลูกพระทำอะไรให้โยมแม่เสียใจลูกพระขอโทษนะคือคำสอนของหลวงพ่อได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันทำตามหลักวิชาที่หลวงพ่อบอกเลยก็คือทุกบุญในใบโมทนาบุญใส่ชื่อสามีนำหน้าพี่ทุกบุญณวันหนึ่งบุญเล็กๆน้อยๆที่ได้ไปสะสมเยอะๆเข้าเขาก็จะมีดวงปัญญาเองจนมาณปีนี้ที่เขาเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมพนาวัดกับพี่ พอดีทางวัดบอกบุญมาเรื่องหล่อหลวงปู่องค์ที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่างพี่ก็เลยตัดสินใจพี่จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องหล่อหนึ่งกิโลทองให้ได้เพื่อสร้างผังชีวิตใหม่เพราะถ้าพี่ไม่มีบุญใหญ่พี่จะสร้างผังชีวิตใหม่ของพี่ได้ไงก็รุ่งๆดอนเดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดเดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดเดี๋ยวรถคนงานไปชนเฉี่ยวคนเสียชีวิตพี่ต้องมาเสียเงินจากที่พี่เก็บเก็บไว้ถ้าพี่อยากก้าวข้ามขั้นการเป็นคนธรรมดาไปเป็นมหาเศรษฐีพี่ต้องประกอบเหตุลบคำสบประมาทญาติเราได้พอหล่อหลวงปู่องค์ที่เจ็ดปุ๊บแล้วก็มาหล่อยาอีก ห้าเอส พอพี่ถวายทองหนึ่งกิโลทุกอย่างพลิกก็เริ่มดีขึ้นมีงานแสนสองแสนเข้ามาเรื่อยจนมาเจออยู่ดีๆนายหน้าได้เบอร์โทรศัพท์เราจากเว็บไซต์สายไฟที่ใต้มันเป็นสายไฟที่ห่อด้วยสแตนเลสแล้วหุ้มด้วยตะกั่วเพราะมันลงใต้ทะเลวันที่ไปขนมันอำเภอสทิงพระแล้วเคยมาถวายพระประธานพี่รับสร้างพระประธานไว้สององค์ก็จารึกชื่อพี่กับเฮียไว้องค์หนึ่งถวายที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาใกล้ๆกับยาร์ดที่กองสายไฟเลยห่างกันไม่กี่โลเองและอีกองค์หนึ่งถวายที่จังหวัดตรังแล้วเทเลอร์ที่ไปจ้างมาในสงขลาไม่มีเทเลอร์ว่างเลยแต่ไปได้ของตังวิรุณกิจซึ่งเป็นของคนตรังสิบกว่าคันตึกระลึกนึกถึงคำสอนหลวงพ่อเลยทุกอย่างมันมีเหตุไม่มีคำว่าฟลุกหนึ่งร้อยแปดสิบตันล็อตแรกปลดหนี้เลยพี่ได้กำไรเป็นล้านคือล้านแรกของพี่และก็มีล้านต่อล้านต่อล้านต่อมาเรื่อยๆที่กำไรเป็นล้านทับเท่าทวีคูณ
เราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ย เกิดมาสร้างบารมีจริงๆ หาบุญได้ใช้บุญเป็นเนี่ยสำคัญทีเดียว บุญเนี่ยเขาต้องมีเอาไว้สำหรับแสวงหาทรัพย์มาเลี้ยงสังขาร เพื่อเอาสังขารไปแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็ได้ทรัพย์มาก็เอามาสร้างบารมี วัตถุประสงค์ก็มีอย่างนี้นะ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่หลวงพ่อสอนเราอดทนไม่พอนะลูกนะบวกอดกั้นเข้าไปอีกไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไปสู้นะลูกนะแล้วให้บุญจัดสรรให้เชื่อในบุญบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ